ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวสินค้าที่ได้สั่งมานะครับ พอดีได้สั่ง กล้อง กล้องถ่ายในคลิปนี้ครับ รู้สึกว่ากล้องตัวนี้ เลนส์มันจะไม่ค่อยดีแล้วครับ เลนส์มันจะ ค้ำๆมองๆยังไงครับ ไม่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะฮะอาจจะมีปัญหา ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นกล้องมานะครับ พอดีกล้องตัวที่ซื้อก็ราคามันก็สูงหน่อย ก็เลยอยากจะมาแกะกล่อง ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนได้ ดูได้ชมด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะเป็นประโยชน์ นะครับ เพราะว่าเรามาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ สิ่งของที่เราซื้อมา เราก็ จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาถ่ายทำการแกะให้ดูเลยว่าสินค้าเข้ามาแบบนี้เผื่อมีปัญหาอะไรจะได้ เคลมมีหลักฐานนะครับ ควรถ่ายนะครับถ้าราคา สินค้าสูงๆนะครับ ควรจะถ่ายวิดีโอไว้ เมื่อมันไม่มีอะไรแล้วถึงจะ ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าถ้ามันมีปัญหาแล้วเราก็จะได้คลิปนะครับ เราจะได้คลิปว่าสินค้ามีปัญหาจริงนะครับ จะได้เคลมสะดวกนะครับ โอเคครับ ไม่พูดเยอะนะครับ นี่ครับกล่องสินค้านะครับ ก็ มาในลักษณะนี้นะครับ ยังไม่ได้ถูกแกะซีลนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาว เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมี พัสดุที่เขาส่งมานะครับ นี่ก็น่าจะเป็น สิ่งที่เขาแถมมานะครับ เป็น memory card อ่ะดึงให้ชมเลยนะครับ ว่าเขาห่อไว้อย่างนี้นะ นี่ครับ memory card นะครับ แถมมาสามสิบสอง สามสิบสองจิกนะฮะ จะเป็นของแท้หรือไม่แท้ เดี๋ยวค่อยใช้คอมพิวเตอร์เช็คดูอีกทีนะครับ ว่าความเร็วมันได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ที่สองนะครับก็คือ กระดาษเปล่า <laughs> เป็นสินค้านะครับ เป็น GoPro นะครับ GoPro สิบนะครับ สิ่งสินค้าที่ผมสั่งมานะครับ เขาบอกแม่ค้าบอกใส่บิลมา โอ้อยู่ในนี้นะครับ ในกล่องก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีบิลสลิปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ควรอย่าเพิ่งให้ ยับให้งอมากนะครับ มันเป็นสลิปจ่ายเงินนะครับ จะวางไว้นี่ก่อน สินค้าก็ห่อมาลักษณะนี้ ยังไม่ถูกแกะนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลย เพราะว่าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ อยู่เป็นกำลังใจกันช่วงนี้ไม่มีงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็สั่งของอะไรเพิ่มเติม มาถ่ายผมเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปนะครับก็เลยซื้อ ไม่ได้มีอะไรกับ YouTube มากมาย ตังก็ไม่เคยได้ <laughs> นี่ครับลักษณะกล่องออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ ก็ยังอยู่ในซีลนะครับ ที่สำคัญคือใต้กล่องซีลต้องยังไม่ถูกแกะนะครับ โอเค อันนี้คือผ่าน ผ่านมาโดยที่ไม่มีการแกะอะไรนะครับโดยที่เราจะแกะเอง นะครับแกะเลยครับ จะพวกกล่องพวกอะไรนี้ ก็ควรจะเก็บไว้ให้ดีนะครับ แม้กระทั่งเนี่ยห่อเนี่ย <laughs> เก็บยัดกล่องใส่กล่องไว้ให้ดีนะครับ โอเค สภาพ โอเคยังไม่เคยแกะนะครับ เมื่อเรามั่นใจอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยดูแกะนะครับแกะซีล แกะด้วยมือเราเองนะครับ อันนี้เปิดซีลเลยครับ แล้วก็แกะออกมาลักษณะนี้นะครับ นี้ออกไปแล้วเราก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับก็จะมาเป็นกล้อง GoPro แบบนี้นะครับแสงอาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับเพราะว่าแสงไฟ บางทีมันเป็นแสงไฟที่ที่ส่องลงมาครับมัน ไม่ค่อยเสถียรกล้องตัวนี้ก็เลยต้องซื้อตัวใหม่ นะครับ เป็นกล้อง GoPro สิบ ซื้อตอนออกตัวใหม่ๆนะครับ ไอตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกนะครับตัวนี้ เมื่อสองปีที่แล้วที่มันออกมานะครับแต่ตอนนี้ราคา ผมซื้อไม่ถึงหมื่นนะครับอ่าบอกไว้ก่อนเกินเกินไว้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีนึง ตอนนี้ขอสัมผัสกล้องดูก่อนนะครับโอเคสิ่งที่มีอยู่ในนี้ก็คือ อันนี้ก่อนเลย นะครับนี่ก็คือวิธีการทำและเป็นสติกเกอร์นะครับ นะครับ วิธีถอดประกอบใส่อุปกรณ์ ต่างๆนะครับอันนี้เราเก็บไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นคู่มือ คู่มือ นะครับเป็นคู่มือ และใบรับประกัน ไม่เห็นมีใบรับประกันนะครับตรงนี้ จะว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ นะครับ นี่คืออีกกรณีหนึ่งนะครับที่ขาดหายไปในในกล่อง แพ็กเกจของผม ผมก็ต้องรักษาใบนี้ไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทักไปถามเขาอยู่ว่าทำไมไม่มี บัตรประกัน นะครับหรือทางร้านเขาเขียนและส่งให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องทักไปถามนะครับ โอเคอุปกรณ์ก็มีตาม ที่ทั่วๆไปเขาซื้อกันมาก็มีก็อย่างนี้นะครับ ติดหมวกกันน็อกนะครับผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันนี้ก็มีน็อตตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ พันเจ็ดร้อยยี่สิบมิลลิแอมตาม หลายๆท่านได้รีวิวไว้ครับผมไม่ได้มารีวิวครับผมมาแกะกล่องให้ดู ผมเป็นผู้ใช้นะครับผมไม่ได้เป็นผู้ขาย ก็มียางโอเค นะครับอุปกรณ์ของเขาก็มีอยู่ สายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ตี GoPro GoPro มาของของแท้ครับสายแข็งๆหน่อย เดี๋ยวมันอยู่ในนี้ในนี้ก็ไม่มีนะครับ ใบรับประกันในนี้ไม่มีนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นตัวกล้อง ที่ฝุ่นเขอะเลยมันอยู่ในกล่องนาน <laughs> ตั้งแต่ผลิตมาสองปีแล้วไม่ออกมาดูสูดอากาศเลย ส่วนโลโก้นี้นะก็เป็นโลโก้สีฟ้านะครับปั๊มนูนนะครับปั๊มนูน นะครับ ผมจะเอาออกมาดู เก็บไว้ทั้งหมดอุปกรณ์ที่มันมานี่เก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ เนี่ยแม้กระดาษนี้เก็บไว้ให้หมดเลยครับ หลังเครื่องจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จับแป๊บเดียวลายมือขึ้นแล้วครับ <laughs> ท้ายเครื่อง โอเคปกติ นะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกแข็งหรือปีเนียม ไม่แน่ใจน่าจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะ แกะแบตนะครับแกะตรงนี้ดึงลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ง้างออกนะครับ นี่ครับข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ใส่ memory นะครับเดี๋ยวผมยังไม่หาหา memory ไม่เจอ <laughs> ของเขาก็แถมมาแต่ยังไม่ใส่นะครับผมจะลองใส่ถ่านดูก่อนนะครับ ว่ามันจะติดไหมไฟเหลืออยู่ในนี้เยอะไหม ใส่แบตนะครับ ติดอะไรนะครับ หรือแบตบวมแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับ น่าจะลงทางนี้เดี๋ยว อ่า วิธีปิดแล้วก็กดมาเลยครับ กด ก่อนจะสั่งผมก็ ดูรีวิวมาเหมือนกันครับ ตอนที่สำคัญเราก็ต้องลองเปิดเครื่องก่อน กดครั้งหนึ่งมันจะติดไหม ติดนะครับครั้งเดียวก็ติดนะครับนี่ครับ ขึ้นมานะครับแบตเหลือน้อยมาก นะครับมันก็ มันฟ้องว่าแบตหมด <laughs> เอ้ยเนาะ จะลองถ้าหน่อยก็ เดี๋ยวผมคงจะเสียบสาย ชาร์จนะครับ ครับชาร์จ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ครับ ชาร์จไหมอ่ะโอเค ขึ้นไฟชาร์จนะครับ ขึ้นไฟชาร์จสองที่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นนะครับ ไฟมีสองจุดนะครับ รุ่นนี้ ลองเปิดเครื่องใหม่ กดครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องแช่ ตัวนี้รุ่นนี้ โอเค ขึ้น GoPro ดูว่ามันจะขึ้นอะไรบ้าง โอเค ภาษา นี่มีแน่นอนอยู่แล้ว ภาษาไทยไม่มี แล้วก็เอาอังกฤษเสถียรมากครับ การเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย ไอ้ตัวนี้เราก็ไอ้นี่ไปก่อน อ้าว ไม่ได้ก็กดไปก่อน กดไปก่อน ให้รู้ว่ากล้องมันใช้ได้ก่อน Turn on นะฮะ อ้าว ให้ไปอีก มันจะพยายามให้ตั้งวันที่เวลานะครับ แต่ผมยังไม่ตั้งเพราะว่าผมจะ จะให้มันเสร็จไปก่อน แต่มันก็ไม่ไป เหมือนเหมือนซื้อคอมพิวเตอร์เลย <laughs> คอมพิวเตอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งวันที่ไอ้นี่ให้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวหยุดโทรศัพท์ไว้ก่อน หยุดการถ่ายภาพไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ ใส่วันที่ใส่เมื่อกี้ใส่วันที่ผิด มันก็เลยกดไปไหนไม่ได้นะครับ <laughs> ตอนนี้ชาร์จแบตเพิ่งได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แบตก็น้อยครับ ตรงนี้เริ่มอุ่นๆแล้วครับ เพราะว่าเป็นการชาร์จแบตนะครับ โหมดเขาตั้งมาสูงด้วย High Boost เอา High ก่อน สามสิบเฟรม สองจุด วิว Hyper Smooth Linear บวก เฮเวอร์ <laughs> อ่านไม่ออกนะครับ ไปดูรีวิวเอา เดี๋ยว ขอตั้งค่าหน่อยนะครับ รู้สึกว่ามัน มันจะกลับหัวโอ้มันตั้งไอ้นี่ไว้ มันตั้ง หมุน รูปลงเขาบอกให้รูปลง นี่ล็อกนะฮะล็อกไว้นะครับ กระต่ายน้อยเปิด โอเคนะครับเครื่องคือสามารถใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำไป ถ่ายดูก่อนสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยจะมารีวิวต่ออย่างนี้นะครับตอนนี้เอาแค่เรารับสินค้ามา เราถ่ายดูอุปกรณ์ว่าเออมันใช้งานได้อะไรได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทักไปถามดูว่าไม่มีใบรับประกันมานะครับ โอเคครับผมจะปล่อยให้มันชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายแล้วค่อยมาสรุปให้ฟัง ท้ายคลิปอีกหน่อยนึงนะครับโอเคครับ ครับหลังจากผมไปชาร์จ ไว้แล้วก็ลองเล่นเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่นะครับเชื่อมต่อ แล้วก็ อัปเดตนะครับแล้วก็ เรียบร้อยนะครับคือจับคู่กันเรียบร้อยคือโอนไฟล์โอนอะไรทดสอบดูใช้งานได้นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมก็ยังไม่เต็มนะครับเพิ่งจะได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เล่นไปชาร์จไปอะไรไปก็คือเราเรียนรู้ศึกษานะครับ ว่ามันใช้งานยังไงอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ ผมก็ไอ้นี่ไปเบื้องต้นแล้ว กลับมาโหมด ปกตินะครับทุกอย่างโอเคผมชาร์จแบตแล้ว ผมชาร์จด้วย กินกระแสอยู่ไอ้นี่มันไม่ค่อยตรงนะครับมันขึ้นสามวัตต์แต่มันก็ชาร์จนะครับ เพราะว่าผมดูแล้ว มันขึ้นไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเมื่อกี้เจ็ดสิบสามพอเปิดเครื่องมันลดถอยลงนะฮะ รู้สึกจะกินไฟน่าดู <laughs> นะครับ ร้อนนะครับเวลาชาร์จ แบตรุ่นนี้ถึงได้บวมเพราะว่าแบตลิเธียมนี่กลัวความร้อนนะครับ ไอ้ ใครมีที่ชาร์จนะครับ ไอ้อย่างนี้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะไอ้ fast charge อะไรนี่ครับอย่าไปนำไปชาร์จนะครับ แบตบวมเสียไวนะครับ แล้วก็ไอ้แบตอะไรอีแบตไอ้ที่ชาร์จแบตแบบสองแอมป์อ่ะอย่าอย่านำไปชาร์จเด็ดขาดนะครับ มันจะทำให้แบตเสียเร็วนะครับที่ผมใช้ชาร์จที่มันนานหน่อยคือนี่ผมจะใช้แค่ตัวนี้ ระบุว่าแค่หนึ่งแอมป์นะครับ เพราะว่าแบตลูกมันเล็กนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้นาทีเดียวนะครับจอมันจะค่อยดับนะครับ ใช้อย่างนี้ครับชาร์จแล้วแบตจะใช้ได้ทนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้เขาบอกว่า ถ้าหัวเสียบ Type C to Type C มันจะบอกว่าไม่ชาร์จนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเหมือนสถานะชาร์จ แต่มันไม่รู้จะชาร์จหรือเปล่านะครับ แต่เห็นไฟมันลดลงเรื่อยเลย <laughs> แต่เวลาทิ้งไว้เฉยมันก็มีไฟแดงขึ้นข้างหน้าข้างหลังนะครับ เขาบอกว่ามันจะโอนถ่ายข้อมูลนะ อันนี้ผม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 ชาร์จผ่าน ผ่านไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้นี่จุดเดิมของผมนะครับ มันจะมีอยู่ คือที่ผมลองเสียบตัวนี้คือไอ้รูนี่ผมไม่ค่อยดีนะครับ นะครับดูตัวนี้ครับ ไม่ค่อยดี มันโยกเยกนะครับ เหมือนมันคลอน แล้วมันจะทำให้แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ผมก็เลยลองเสียบตัวนี้ ทิ้งไว้ดูซิว่ามันจะเข้าไหมนะครับ อุปกรณ์ผมก็มีนะ พวกแต่ต้องซื้อเคสเพิ่มนะครับ มาเทียบกับตัวเก่า นี่ครับ พ่อกับลูกเลย <laughs> อันนี้ตัวเก่าผมที่เคยใช้ครับ GoPro สี่ นะครับ ใช้มานาน แต่มันได้กลับบ้านเก่าไปแล้วนะฮะ เคสเคิร์ดอะไรผมก็มีนะครับ เดี๋ยวภาพถ่าย แต่ผมว่าผมซื้อให้คุ้มครับ เพราะว่ามันถ่ายตั้งอะไร ห้า เค หกสิบ เฟรมอะไรนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ ผมจะถ่ายแค่พันแปด <laughs> เดี๋ยวผมทำยังไม่คล่องเลยครับ อ่า ห้าจุดสาม เค นะครับ ห้า เค สูงสุดได้ ห้าสิบ frame rate นะครับ แต่ถ้าตั้งเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์มันจะเป็น หกสิบ frame rate นะครับ ตัวนี้ แต่ผมซื้อมาไม่คุ้ม ผมจะถ่ายอยู่แค่ นี่ครับ พันแปด ห้าสิบ frame rate นะครับ แค่นี้ครับ ที่ผมต้องถ่าย เพราะว่าการ render อะไรทำวิดีโอมันช้าครับ มัน มันไม่ไหวนานนะครับ บางทีผมก็ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ครับทำไอ้คอมรุ่นนี้ยังไม่ได้ทำผมซื้อมาใหม่ ยังเล่นโปรแกรมมันยังไม่เปลี่ยน <laughs> โอเคนะครับ ส่วนภาพหรือว่าอะไร เดี๋ยว จะมีมาฝากกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว หลังจากมีกล้องตัวนี้แล้ว ผมจะออกทริปข้างนอกนะครับ ไปเก็บบรรยากาศอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ ใน ในช่องของผมนะครับ ช่วงนี้ก็ทำไปเรื่อยนะครับ งาน ดี ไอ วาย ไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา เก้าพัน เก้าพันห้า นะครับ ราคาใหม่ๆก็ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่น หมื่นห้า หมื่นหก นะครับ ตอนที่มันออกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ในปี ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ร้านนี้ที่ผมซื้อถูกกว่าเขา ใน Shopee นะครับ ร้านอื่นยังขาย เกือบหมื่นเฉียดหมื่นนะครับ บางร้านก็หมื่นกว่านะครับ แล้วแต่ใครจะเจอส่วนลดอะไรนะครับ แต่ร้านนี้ ที่ผมซื้อมา ตอนที่ผมสั่ง ก่อนก่อนจะกดสั่งนะครับ มันบอกว่าฟ้องอยู่ว่าเหลืออยู่เจ็ดเครื่องนะครับ ผมเอามาเครื่องหนึ่งเหลือหกแต่นอกนั้นไม่รู้ใครจะไป <laughs> นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไร ก็ผมก็จะปล่อยมัน ชาร์จ ไปก่อนเรื่อยๆ ดูว่ามันจะเต็มไหม ตอนนี้มันเปิดเครื่องอยู่ด้วย มันก็เลย มันก็เลยเหมือน แต่มันก็ขึ้นนะครับ เมื่อกี้มันลงไปมันก็ขึ้นนะครับ เวลาจอมันดับหรือไม่ได้ใช้งานมันก็ขึ้นนะครับ ก็น่าจะชาร์จอยู่ อาจจะชาร์จเข้าไม่ไม่แรงนะครับ แค่เอาไปเลี้ยง วงจรในกล้องนะครับ ก้อนเก่าๆเก็บมา มีอยู่นะครับ ใช้ไม่ได้ในนี้เคสปีเนียมนะครับ อย่างดีเลย นะครับ ก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะว่าตัวมันโตกันเยอะนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ ทักมาได้ครับ นี่ครับ เคสกันน้ำอันนี้ก็ของแท้เลยนะครับ ติด GoPro สี่มา นี่ครับ หรือใครจะเอาไปทำอะไรหรือเป็นอะไรได้นะครับ ทักมาได้ครับ ทักมาคุยกันนะครับ เดี๋ยวว่ายังไงยังไงค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คงใช้กันไม่ได้แล้ว ต้องซื้อใหม่ทั้งหมด ที่ใช้ได้ก็คือจะมีนี่ นี่นะครับ แล้วไมค์ไวเลสที่ผมพูดอยู่กับโทรศัพท์นี่ก็ใช้กันไม่ได้ครับ ต้องซื้อใหม่อีก <laughs> มีแต่เรื่องเสียตังค์นะครับ อุปกรณ์ โอเคครับ คลิปนี้ ก็มาบอก เล่ากันเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวส่วน ภาพหรือไฟล์วิดีโออะไรมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยดูกันคลิปต่อไป นะครับ คลิปนี้เอามาแบ่งปันความรู้นะครับ ว่า GoPro Hero สิบ สองพันยี่สิบสาม ราคามัน พอคบได้แล้ว ผมก็เลยซื้อมานะครับ พัสดุมา ทันพอดีนะครับ ก็สั่งไปพร้อมกันกับเจ้ากล้องนี้นะครับ แต่ของเพิ่งมาถึง ถัดกันวัน วันที่ผมถ่ายคลิปมาถึงพอดีนะครับ ก็ มีอุปกรณ์เสริมครับมาแนะนำ นะครับ สำหรับสายลุย นะครับ เวลาไป อัดคลิปคนเดียวด้านนอกนะครับแบบผจญภัยนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ นี่ครับ สายคาดอกนะครับ อุปกรณ์ดีนะครับเนื้อพลาสติกดีไม่ เป็นเนื้อมันเงานะครับ แข็งแรง เนื้อ สายก็เป็นยางที่ น่าจะทนทานน่าจะดีนะครับเป็นสายคาดอกนะครับแล้วก็ จะมี ตัวยึดกล้องมาให้นะครับ เป็นแนวนี้นะครับ เอาไว้เสียบลงตรงนี้ นะครับสำหรับเอากล้องติด นะครับ นี่คือสินค้า เขาเรียกอะไรอ่ะ อุปกรณ์เสริมนะครับก็มีหนึ่งชิ้นแล้ว ชิ้นที่สองนะครับ นี่ครับ เป็นเคสนะครับเคสปีเนียม ครับผม สำหรับไอ้เจ้ากล้อง GoPro เนี่ยครับมันมันชอบร้อนนะครับ ผมก็เลย อยากแนะนำให้ใช้เป็นเคสแบบนี้นะครับ มีแถมนี่มาด้วย หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีใบ นี่ครับ สีสวยสันสวยงามนะครับ เคสปีเนียมนะครับ ไอ้กล้องนี้นะครับเวลาที่ผมสังเกตผมถ่ายถ่ายไปนะครับมันจะร้อน มันจะร้อนอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงแถวนี้แถวนี้ที่ร้อนมากๆนะครับที่เอามือสัมผัสได้ก่อนรู้สึกก่อนเลยว่ามันร้อนนะครับ ถ้าเรามาใส่เคสอย่างนี้ นะครับ ไอ้ตรงด้านล่างนะครับมันจะเป็นปีเนียมหนานะครับและรอบตัวก็เป็นปีเนียม มันจะช่วยนะครับระบายความร้อนนะครับไปทั่วทั่วตัวมันคือลมผ่านมันก็ระบายความร้อน ก็ปกติของปีเนียมนะครับมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าพวกพลาสติกเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้มันจะสะสมความร้อนนะครับ แต่นี่จะระบายความร้อนนะครับ ก็จะมีขายึดมา ถอดออกได้ที่แถมพวกเหลี่ยมมาเนี่ยนะครับ วัสดุด้านในนะครับเขาจะกุกุเป็นพลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติกบังนะฮะ ใส่เป็นช่วงๆให้เรานะครับ นะครับช่วงนี้ ฝาจะเป็น นี่นะครับ จะเป็นลูกปืนล็อกตรงนี้นะครับ สวยมากครับน้ำหนักเบา นะครับ นะครับกล้องเราก็ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ โอ้โห พอดีเลยครับ ใส่กล้องไว้แล้วก็ใส่ฝาปิด นะครับฝาปิดเขาจะเป็น จะมีร่องสองข้างนะครับ ล็อกเรียบร้อย พอล็อกเข้าไปแน่นตึ๊บเลยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะระบายความร้อนลงลงด้านล่างนะครับ มาใช้คู่กับ นะครับขา อันนี้ก็ปีเนียมนะครับ ตั้งแต่ GoPro สี่ มาใส่นะครับก็ สวยครับ เสียเงินเพิ่มนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ก็ราคา อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ เคสนะครับ เคสตัวนี้มันดีครับ สามารถ นี่ครับ เปิดฐาน ออกมาได้เลย นะครับ แต่ฝานี้นะครับ ผมได้ผมได้ทำการสั่งไปแล้วนะครับ แต่สินค้ายังไม่มานะครับ ไอ้มันจะมีรู ที่มันมีรูเสียบชาร์จ ผ่าน power bank หรือว่าเสียบถ่ายข้อมูลนะครับ เพราะว่าผมจะเอาตัวนั้นมาใส่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าผมสั่งแบบไหน เพราะว่าผมใช้บนบกนะครับ ไม่ไม่ไม่ลุยน้ำลุยอะไรนะครับ ฝนตกกลางร่มนะครับ <laughs> ก็กันน้ำได้อยู่ประมาณนึงนะครับไอ้ฝาฝาปิดที่ผมสั่งนะครับ ขอรอสินค้าอยู่ก็คือเซตนี้ก็คือ แบบนี้แหละครับนะฮะ ระบายความร้อนดีครับ กล้องมันร้อนเราก็ต้องใช้เคสปีเนียมนะครับ โอเค มาแนะนำกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมยังไม่ได้ลอกอันนี้เดี๋ยวต้องออกมาลอกก่อน นะครับ สวยงามครับ น้ำหนัก ดีแข็งแรง ตกไม่แตก นะครับ ฝาครอบนี่ผมก็สั่งไปแล้วครับ สั่งไปพร้อมฝานะครับ ฝาฝาปิดฐานนี้นะครับ ฝาครอบเลน พอเรามีฝาครอบเลนแล้วเราก็จะหายห่วงไปอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาต่อท้ายให้ ชมกัน นะครับว่า ผมใช้เคสอะไรยังไงนะครับ ที่มันเหมาะสมที่จะเอามาใช้กับกล้อง GoPro นะครับ เพราะว่ากล้องมันร้อนนะครับ โอเค ก็ขอสรุปแค่นี้นะครับ ขอจบคลิป ส่งท้ายไว้แค่นี้ ขอสวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ